สวัสดีครับ คุณอยู่กับผม RGOO CHANNEL นะครับ วันนี้นะครับผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำบั๊กนะครับ บั๊ก Gold Card ที่เอาไว้แลกถังน้ำมันนะครับผม โอเค เพื่อไม่ให้เสียเวลาเราไปลุยกันเลยนะครับ สำหรับใครที่เล่น Ranger นะครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ของเวอร์วังอะไรนะครับผม ดูอย่างของของผมนะครับ เซตไว้วิงกากๆนะครับ บวกสี่ไม่มี off อะไรนะ กับธนูฟรีนะครับผม ก็คุณก็สามารถมาลงดันหุ่นนะครับ เพื่อทำบัคถังน้ำมันทุกๆวันได้นะครับ โอเคนะครับ เมื่อเราเข้ามาในดันนะครับ ก็ให้เราทำการเคลียร์โพลิงให้หมดนะ เคลียร์ให้หมดเลยนะครับผมอ่ะโอเคครับ สำหรับใครนะครับที่จะขึ้นไปทำ quest ข้างบนนะครับ ก็รับ quest ไว้ด้วยนะ แต่สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมจะเน้นเฉพาะเอ่อ Gold Card เฉพาะในห้องห้องนี้เท่านั้นนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ โอเคครับ หลังจากเราเคลียร์ monster ในห้องหมดก็ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยครับให้เรายืนประมาณตรงนี้นะครับ อ่า พอ monster เกิดเราก็ลากแล้วก็ยิงนะครับผม แล้วก็วิ่งมาตรงนี้ครับ จุดตรงนี้เลย แล้วก็ arrow รอเลยครับ แล้วก็ลากมาครับ อ่า โอเคนะครับ จากนั้นนะให้เราทำการเก็บถังน้ำมันนะครับ อย่าเพิ่งฆ่าเจ้าหุ่นตัวนี้นะครับผม หุ่นตัวนี้ถือเป็นกุญแจสำคัญนะครับ เดี๋ยวผมเก็บถังน้ำมันก่อน ตก drop อันนึงเนาะใครไม่มีคอร์สกรีดนะครับ ก็จะลำบากหน่อยนะ เก็บจนเมื่อยหลังเหมือนผมนี่แหละ ต้องทำเวลานะครับ สำหรับใครไม่มีคอร์สกรีด เพราะว่าไอเทมมันจะหายไปพอดีนะครับ จังหวะที่เราเก็บของ โอเคครับ พอเราเก็บ Gold Card จนหมดนะครับ ก็ให้เราทำการโยนขยะนะครับ ฝั่งนี้โดย keyword หลักนะครับ ให้เราโยนชิดๆกำแพงหน่อยนะครับ ประมาณ สี่ห้า ชิ้นนะครับ ผมโยนไป ห้า ชิ้นแล้วกันเนาะ แล้วก็โยนอีกฝั่งหนึ่งครับ ให้โยนประมาณตรงนี้นะครับ ก็ ห้า ชิ้นเหมือนเดิมครับ โยนอะไรไปก็ได้เนาะ อ่า โอเค ทีนี้นะครับ ให้เรามาหยุด monster ตัวนี้ไว้นะครับ ผมวางแถบไว้เลย โอเค หลังจากนั้นนะครับให้ทำการคุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยครับ ก็ยืนจุดเดิมนะครับ ประมาณตรงนี้นะ แล้วก็เดินไล่ขึ้นไปข้างบนครับ อ่า แล้วก็มายืนจุดเดิมครับผม กด arrow รอเลยครับผม จุดเดิมนะ อ่า โอเคครับ แล้วก็วิ่งมาครับ จากการ polling polling ให้เร็วที่สุดนะครับ โอ้ย เออ เก็บ gold card ให้หมดครับ ใครไม่มีคอร์สกรีดนะครับ คุณต้องทำเวลาให้เร็วที่สุด ไม่ยากนะครับ ของกากๆก็ลงได้นะ ถือว่าเป็นดันแจกเงินนะครับ แจกเงินรายวัน ระวังตกวาร์ปนะครับ ไม่มีคอร์สกรีดมันจะ เหนื่อยหน่อยนะครับ ให้เราเก็บ gold card ให้หมดก่อนนะครับ แล้วค่อยฆ่าเจ้าหุ่นสองตัวเมื่อกี้นะครับ ที่เกิดข้างบนนะครับ ผมฆ่าไปตัวหนึ่งไม่เป็นไรนะครับ หลักๆก็คือให้เราฆ่าแค่ สองตัวนั้นก่อนนะครับ ตัวหุ่นนี้เก็บไว้ทีหลังสุดนะ อ่า อ่าเดี๋ยวผมเก็บ gold card ให้หมดก่อนเอาโอเคครับ ให้เราฆ่ามันเลยครับ gold card จะตกอีกรอบนะครับ วิธีการนี้นะครับ gold card จะตกทั้งหมดแปดรอบนะ ระวัง เอ่อ เมาส์ไปคลิกโดน เอ็น พี ซี ด้วยนะครับ อย่าเพิ่งคุยกับมันนะ เก็บให้หมดก่อนนะครับ ค่อยๆนะครับ ระวังตกวาร์ป gold card จะตกทั้งหมดแปดครั้งนะครับ โอเค พอเราเก็บ gold card หมดนะครับ ก็ให้เราทำการจัดการกับหุ่นกระป๋องตัวนี้ได้เลยครับ แล้วก็เก็บ gold card อีกรอบหนึ่งครับ ไม่ยากนะครับผม แค่คุณ เอ่อ เข้าใจ trick จุดยืนในการ เดินลากมอนเป็นกลุ่มนะครับ กับจุดโยนขยะ เพื่อให้มอนมันรวมตัวกัน คุณก็สามารถ เอ่อ เข้ามาเก็บถังน้ำมันฟรีๆได้แล้วนะครับ ทุกวันวันละห้าถังนะ โอเค โอเคครับ ทีนี้นะครับ ก่อนที่เราจะคุยกับ เอ็น พี ซี นะครับ ให้เราทำการโยนขยะเหมือนเดิมนะ อ่า ยืนชิดเสาไปเลยครับ เอ้ย ชิดกำแพงนะครับ ประมาณห้าชิ้นนะ แล้วก็อีกฟากหนึ่งก็โยนประมาณนี้เหมือนกันครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ อ่ะ สำหรับใครนะครับที่จะขึ้นไปข้างบนห้องหลังจากจบห้องนี้นะครับ ก็คุย เอ็น พี ซี ตัวนี้ไว้นะครับ มันจะทำคุยตลอดระหว่าง quest นะครับ อันนี้ผมไม่พูดแล้วกันนะครับ เราเอาเฉพาะห้องนี้นะ โอเคครับ หลังจากนั้นนะครับ ให้คุยกับ เอ็น พี ซี ได้เลยครับ ก็เหมือนเดิมครับ ยืนประมาณนี้ครับ แล้วก็เดินไล่ เดินไล่ขึ้นบนนะครับ เพื่อรวม monster นะครับ แล้วก็ยืนจุดเดิมครับ arrow รอเลยครับ แล้วก็เดินมาเหมือนเดิมครับ arrow ไปครับ เคลียร์ polling ให้เร็วที่สุดครับ โอเค เก็บ gold card ได้หมดครับ วิธีนี้นะครับ คุณจะได้ gold card ประมาณ สองร้อยห้าสิบถึงสองร้อยหกสิบ นะครับผม ซึ่งส่วนมากที่ผมเก็บไม่ทันนะครับ เพราะว่ามันหายไปก่อน เพราะว่าผม เอ่อ Ranger ผมไม่มีคอร์สกรีดนะครับ แต่ เอส ซี มีนะ เอส ซี ถือว่าชิลเลยนะครับ แต่ เอส ซี ต้องทำสองฮิตนะครับ ในการบัค gold card นะครับผม เพราะว่ามันไม่สามารถ one hit monster ในดันนี้ได้นะครับ มันจะยากหน่อยต้องใช้เทคนิคหน่อยนะครับ เพราะว่ามันแข่งกับเวลานะ โอเค เก็บให้หมดครับ หมดแล้วยัง โอเค พอเราเก็บหมดก็ให้เราทำการเคลียร์หุ่นสองตัวเลยครับ gold card ก็จะตกรอบสุดท้าย โอเคนะครับ ก็เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับผมว่าผมจะได้ gold card ทั้งหมดกี่ใบ ถ้าคุณเข้าใจจุดที่ยืนนะครับ กับจุดที่โยนขยะในด้านนี้นะครับ มันก็จะง่ายสำหรับคุณเลยนะครับ ไม่ยากนะ จับจุดให้ได้ครับ มันก็จะหมูหมู โอเค หมดนะ ผมได้ gold card มาทั้งหมด สองร้อยห้าสิบเอ็ด ใบนะครับ ก็ ก็คือถังน้ำมันทั้งหมด ห้า ห้าถังเนาะ แล้วก็ drop มาอีกหนึ่ง ก็ได้หกถังนะครับ โอเคครับผม ก็สำหรับใครนะครับที่ขึ้นจะขึ้นไปต่อข้างบนนะครับ ก็ระหว่างที่คุณเก็บ gold card เสร็จ ก่อนที่คุณจะเริ่มคุยกับ เอ็น พี ซี เพื่อให้ monster เกิด คุณก็ต้องมาคุยกับตัวนี้นะครับ เพื่อให้มอนข้างบนมันเกิดขึ้นเป็นสองเท่านั่นเอง แต่ผม ผมไม่ได้ลงนะครับ ไม่ได้ขึ้นไปข้างบนนะ ก็เลยไม่ได้คุยนะครับผม เพราะว่ามัน drop ยากนะครับ ถังน้ำมันข้างบนก็เลยเน้นแค่เฉพาะในห้อง gold card ก็พอนะครับ ก็คือห้องนี้เนาะ โอเคครับ สำหรับใครนะครับที่คิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ